สวัสดีครับพบกับเกษตรฮันเตอร์นะครับผมวันนี้เกษตรฮันเตอร์นะครับก็มาเยือนถิ่น จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับอำเภออะไรครับท่าน อำเภอนาวังนะครับผมนากลางนะครับผมวันนี้นะครับผมมากับ นี่เลยครับเจ้าของแบรนด์สับเขียงแตกครับนาโจ้สับเขียงแตกครับผมปิดไฟหน่อยครับ <laughs> นี่ฮะนาโจ้สับเขียงแตกครับผมไอโชว์ตอกสับเขียงแตก
อันนี้วันนี้ใช้เกษตรฮันเตอร์
อ๋อวันนี้ใช้เกษตรฮันเตอร์เหรอครับอ๋อวันนี้ครับมา
ก็อันนี้
นี่ครับสับเขียงแตกนะครับผมสีแดงนะครับผมก็เป็นเจ้าดังเจ้าใหญ่นะครับที่หลายๆท่านรู้จักกันดีนะครับผมวันนี้ก็จะพากันมายิงหมายข้างถนนนะครับผมก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะครับผมรถก็ผ่านไปอย่างนี้แหละนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจะลองลงไปสั่นกันลองดูก่อนนะครับเริ่มต้นในหมายข้างทาง พอได้อยู่เด้อพี่น้อง บ่แห่เลยเว้ย โอ้ มีตัวครับมีตัวมาดู โอเค ตัวนึงก็ยังดี ตัวแรกครับผม แต้มสองมาแล้ว แต้มฉวงมาแล้ว เต็มหัวเลยท่านผู้ชม เดี๋ยว ตัวใช้ได้แล้วเนี่ย ตัวใช้ได้อยู่ด้วยนี่ โอ้เลือดเต็มเลย นี่ครับผม ตัวใหญ่อยู่นะ ไม่รู้จันโจ้ได้ กี่ตัวแล้ว ครับโอเคครับผมเกษตรฮันเตอร์ ตัวที่สอง แต้มที่สาม ตัวก็ใช้ได้ นะครับ กำลังรุ่นๆนี่แหละ ฮะ โอเค แต้มที่3นะครับเกษตรฮันเตอร์ เล่นกับเธอมานานแสนนาน ตัวที่4ก็ถือว่า ใช้ได้ ใหญ่อยู่นะครับ สำหรับหมายนี้ ตัวที่4มันเข้ามาทีนึงไม่ดียิง <laughs> มัวแต่เล่นกับมันอยู่เอาเลเซอร์จิ้มตามันอยู่ คือมันขึ้นมาในแนวดิ่งนะฮะตรง ใกล้ๆเท้าอ่ะเพราะว่าหญ้ามันหนามากหญ้าขนหนามาก มันก็ขึ้นมาในแนวดิ่ง นะครับ ก็โอ้ซอดท้องเลย โอเคครับ ตัวนี้โคตรตลกเลย ครับ ตัวใหญ่ครับไซส์ใหญ่ ตัวนี้ ไซส์ใหญ่มาก มาแบบเสียงดัง โอ้เลือดเต็มหน้าจอ นะครับผม โอ้โห <laughs> ตัวเริ่มเลย ตัวที่ 5นะครับ เริ่มเลย นะครับผม อ่อนเอาสักพักหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเกษตรฮันเตอร์ครับผม
ยัง
ครับผม
ก็อัน
ก็พอดี
ก็หนูมันอีกแค่ไฟผมมัน
ยิงหนูครับมาเจอกับ FC <laughs> มาเจอกับ FC ครับผม นี่ครับมาเจอกับ FC พอดี
อืม
นะ <coughs> ฮะ ยิงหนูเจอกัน
อัน
<laughs> สั่งกับเคยสั่งกับผมด้วย
เคยสั่งตอกมาคู่หนึ่งแต่ว่าอยู่บ้านบ่ได้เอามานำ
โอ้ โห บ่ได้เอามานำบ่ครับ
ของเกษตรฮันเตอร์
ครับ
400
เจ้าต้องสั่งสับเขียงแตกเลยได้บัดทีเนี่ย
เอาสิลองเบิ่ง
คันสั้นบ่เขาคอยังผมขึ้นได้ว่ามีปัญหาหรอก
ผม
ครับถ้าสั้นบ่เขาคอสั้นยังเดี๋ยวผมเข้มให้
ตัวใหญ่บ่ยิ่งได้มากิน
ไงอยู่ครับ
เพิ่นได้ตัวใหญ่ว่าไง
กะไงอยู่แต่มัน
มันแค่มันต้องอ่อนอ่อนเติบ
มันแข็ง
คล้ายๆมันใหญ่อยู่แต่มัน จ่อยๆมันบ่มันคือช่วงมันบ่มัน
อุ้มหนูมันเด้
มันบ่
ผมใส่บ่วงในตัวนึงยุบอันข้างอัน
ครับ ครับ
หรือว่าเจ้ามายามบ่วงตอนแรกเนี่ย
บ่
มันมีไฟ
แม่นเจ้ายางอยู่ทางปุ่นบ่
หือ มันมีไฟอันหนึ่งบูปลาอยู่ข้างใน
มัน
มันแม่นเจ้านี่เด้อไม่ใช่เผาถ่านว่ามันมานี่ประจำหมดเลย
บ่ผมบอกก็มานี่มาสองมือนี่
ว่าครับ นะครับผม
เดี๋ยว
เจอ FC กลางยิงอ้อยเจอกัน
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
ก็เลยแบ่งปันหนูให้กันนะครับผมก็
ติดตามอยู่เกษตรฮันเตอร์
พี่โจนะโจนะครับสับเขียงแตกก็ แบ่งหนูให้ FC นะครับผม ก็แบ่งๆกันไปครับผมคนหากินด้วยกัน
ติดตามอยู่ติดตามอยู่ ครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ
นะครับผม ครับ <laughs> เคยซื้อตอกผมไปด้วยนะครับสักหน่อยเดี๋ยวลองของสับเขียงแตก <laughs> ครับผม
เดี๋ยวจะสั่งสับแข็งแตกล่องเบิง
ครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวผม
เห็นใน Facebook ก็ได้สับเขียงแตกก็เห็นโพสเห็นหยัง
ครับผม เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมสั่นต่อนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับผม ครับผม หลังจากที่เรานะครับ ทำการยิงกันไปแล้วครับใช้เวลายิงประมาณสัก3 ชั่วโมงนะครับผม ประมาณนะ3 ชั่วโมงนะครับ
มาตอน
ก็นี่ฮะ2 4 6 7นะครับผมแล้วก็แบ่งพี่เขาไปแบ่ง FC ไป3ตัวนะครับ ตัวกลางๆนะครับเบ็ดเสร็จก็ประมาณ10ตัวได้10ตัวนะครับผมคนละ5ตัวพอดีนะครับ สับเขียงแตกครับผมได้มาเจอกันแล้วนะครับผมนี่ตอกนะครับผมสับเขียงแตกนะฮะ ค่ายดังในปีนี้นะครับอันนี้ก็เกษตรฮันเตอร์นะครับผมได้คนละ5แต้ม ก็ถือว่าโอเคครับผม ผ่านนะครับผมหมายนี้โหหนูชมมากน่าไปมาก นะครับผม นะครับผมก็คลิปนี้ก็ ผมเกษตรฮันเตอร์ครับแล้วก็พี่นโจ้นะครับสับเขียงแตกนะครับผมติดตามได้ที่ช่อง YouTube สับเขียงแตกนะครับ search เข้าไปเลยนะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไว้ณที่นี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการยิงหนูครับผม สวัสดีครับ